กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนี่ก็มาพบมาพอกับสาวพวงคือเก่าเนาะมาพบกับบรรยากาศป้าหนาวหนาวเลยพ่อแม่พี่น้องยามเช้าเนาะสาวพวงก็สิไปอ่า เลาะตลาดนัดอยู่บ้านสาวพวงแหละพ่อพี่น้องเลย นี่สาวพวงก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์คู่ใจสาวพวงเนาะ กับหลานชาย สบายดี ตาเซนสบายดี มอเตอร์ไซค์สาวพวง <laughs> อ่า ยุน ยุนสายยุน มอเตอร์ไซค์คู่ใจเนาะ อ่ะ ตัวเช่นเห็นยังขาดเออรถ รถก็บ่ขาดไหมพี่น้องเลย พอพี่น้องมึงก่อน ตัวเช่นว่าจีกเนี่ย ให้ยุนน่ะ อ่ายุน จ้าเอ๋ วันนี้เขาก็สิไปตลาดนัดเนาะตลาดนัดตลาดนัดซุ่มซนบ้านโคกเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยไปไปหาไปซนนำกันเนาะว่าในตลาดนั้นเพิ่นสิมีหยังแน่ขายเนาะ เป็น อ่าอาหารบ้านๆทั่วไปนะพี่น้องเอ้ย โดยไปหาไปซนนำกันเลยเนาะไป โดยก็โอเคเนาะตอนนี้สะพวงก็ฮอดตลาดนัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มีทั้งเสื้อเสื้อผ้าหนาแพร่เนาะพี่น้อง เสื้อกันหนาวกันหนาวก็มีเบิดเนาะ อ่าพี่น้องเลย มีเบิดทุกอย่างเนาะ ยามนี่ก็ยามหนาวเลยเนาะ อืม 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 มีทั้งข้าวเจ้าข้าวจี้เนาะ อืมของกินกระลายเนาะ อืมหนาวเลย อ๋อ โอ้ทางนี้กะ สะพวงก็มาสวยเนาะพี่น้องคนก็เริ่มทยอยทยอยเมื่อเลย อ้าตัวเส้นนี่ <laughs> มาเที่ยวตลาดกับตัวเส้นได้ มาเจอผู้สาวเนาะพี่น้องสวัสดี
สบายดี
<laughs> ขายยังนี่นะ
ขายข้าวผัดกับขัวมีขายหลายอย่างอยู่
เอออันนี้บ่เออพี่น้องเว้ย ทางงานผู้สาวยูทูบเบอร์เพิ่นก็มาขาย
หาเงินค่าน้ำมันก่อนพี่น้องเอ้ย
<laughs> กระเพาะกระพัดเนาะโอ้โห
บ่มีเงินเติมน้ำมันน่ะ
โดยเนาะ น้ำมาเก็บค่าที่เลย น่ะนี่ก็ มียังนี่ มากระเต่ากระแตบมากอกเนาะ
คือไม่ได้ขายแท้นี่ เอามากอกว่าให้ได้น่ะ กอกมาตามเพื่อแต้มว่า
<laughs> มากอกมากอก มามาทางสะพวงก็มาสวยเลย อ้าสติมาสบายดีเห็นยังอันนี้
สบายดีเมื่อไรแล้ว
โอ้มันขายยังอันนี้
ขายนะขายทุกอย่าง
เออขวมีเนาะพี่น้องมาอุดหนุนเพิ่นเด้อนี่นะ
ซื้อซอยเป็นพวง
น่ะโอ้ซื้ออยู่ใจเย็นๆ เนี่ยเพิ่นขายว่าทุกอย่างให้พี่น้องเลยพวกฮะ
ขายมาทุกอย่างยกเว้นไม่ค่าไม่ค่ากับสิขายจังมือ
เนาะอันนี้อีช่างอันนี้นะ
อย่าตุ้ย
โอ้ยาตุ้ยบ่นี่ฮะถ้าผู้ใดจอยเนาะ
แม่น
สั่งเอาไปกินได้เลยหับห้องบ่
โดย ทำห้อง
หับห้องเนี่ย
ทำห้องตุ้ยแน่นอน
โอ้นี่ก็สายยูทูบเบอร์แล้วพี่น้องเลยเพิ่นก็มาขายเครื่องเนาะน่ะ
เนาะ
อันนี้ขายถุงได้นะ
ถุงห้าพัน
เออถุงห้าพันเนาะ
ถุงห้าพันหรือว่าถุงสิบบาทแหละสะพวง ถุงสิบบาท
เออก็เป็นเงินเงินบาทนะสิบบาทเนาะโอ้ขายเงินกีบเขาได้ค่ะห้าพันกีบ
แม่น ห้าพันกีบเงินกีบ
โอ้เอาถุงหนึ่งเด้อแต่พวกจะอุดหนุนไปถุงหนึ่งให้พี่น้องเลย
ซื้อซอยซื้อซอย
โดยเนาะ อ่ะ เอาเงินไหนเพิ่นก่อนมีค่ากันมีค่ากันงามทุกเนาะ
โอ้ยขอบใจเด้อข้าย่อง ข้าย่องเอาเลยมันยังมาทอดมันยังอันนี้
วางกันวางกัน ป้าสาวพวงกันมาสวนแล้วพี่น้องเลย คนกับขย่อยขย่อยเมื่อเบิดเลยเนาะ กระเจ้ากับหมดเลยเครื่องขายเขาก็ <laughs> เหลือแต่อันน้ำสตินี่แหละเนาะ
ยังเหลือแต่ข่อยนี่แน่นี่ขายบ่ขายบ่เบิดซื้อซอยดีกว่า เอฟ ซี สาวพวง
โดยโดย
เอฟ ซี สาวพวงซื้อซอยเด้อ
พาไปพี่น้องย่างเลาะเบิ่งกันเนาะ
เฮ้ยอันเรืองของตัวก็เรืองนะ
อันนี้ทางนี้ขายยังทางนี้นะ
ขายข้าวกำ
โอ้ขายข้าวกำด้วยทางนี้เด้อ
ขายข้าวกำ
มาซื้อซอยเพิ่นเด้อไปไกลไปไกลมากกันเนาะ
มาชื่อซอยแน่ผู้ชายจ้ะ
อ๋อบักเยี่ยงกันเนาะ มีวัตถุอย่างไหมพี่น้อย เออแต่พวงก็มาสวยแล้วเนาะคนก็เริ่มเมื่อบนแล้ว ทางนั้นก็ขายข้าวปุ้นเนาะ หนาวเลย ทางนี้ก็จะเป็นข้าวปุ้นเนาะพี่น้อง ข้าวปุ้นหรือว่าขนมจีนเนาะนะ แดดส่องเนาะ ตลาดตลาดนัดบ้านโคกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตลาดนัดนี่อาทิตย์หนึ่งอาจจะมีสองสองครั้งหรือว่าสองเทื่อเนาะอ่าวันคานกับวันอ่าพฤหัสพ่อพี่น้องเลย ตลาดนัดบ้านสาวพวงเด้อเนาะ สาวพวงก็มาสวยเลย <laughs> ก็เจ้าก็ซื้อบ่แหละบ่ค่อยอยากมีเนาะเครื่องกินกันเลยบ่หลายปานใดพ่อพี่น้องเลย โดยเนาะ อ้ากะจีแล้วก่อนว่าไงเนาะพ่อ
โอ้ จีแซ่บได้จีสอนมันเขียนนะ
กะจีแซ่บบ่กะจีแซ่บบ่โอ้
อ่า
พอค่ากะ
แซ่บบ่เงิน
โอ
จีให้ม่ๆชิบกี่บ่แพงแม่ เออขายลดราคาแล้ว
ข้าวจีน้ำพริกก้อนใหญ่ๆเลยนี่
จีแซ่บ
อ้าแดดออกแล้วไหมพี่น้องเลย พอดีอุ่นๆเลยแดดออกก็พอดีอุ่นๆเลย อืม อ้า โอ้งัว โอ้อ๋อแม่เท่าไหม น่ะ
สบายดีมา
โดย <laughs> น่ะเท่าก็มียามนี่เนาะ เท่าก็มี อ่า เด็ดครับ อืม ของกินกันหลายแนวเลยนี่
ใส่นมบ่แม่
นะ โอ้ อืม อ่าลมแห้งอะไรหนาวครับ ภาพบรรยากาศตลาดนัด อ่า ย่างย่างย่าง อ่าเนาะ เช่นจะไปชื่ออย่างนี้ตัวเช่นนี่ เช่นจะไปชื่ออย่างนี้ปัญญาน้ำตัวสีบ่ ย่างย่างเหรอ ตัวเส้นหันมา อ่า ก็โอเคเนาะพี่น้องสะพวงกระซื้อ เต็มถุงมือเลยนี่ <laughs> ซื้อซีนแล้วก็ซื้ออันข้าวจี้เนาะ ข้าวจี้ให้หลานชายไปพี่น้องเอ้ยเนาะ คนก็ขยอยขยอยเมื่อหมดแล้วเนาะสวยเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลาสิเข่าแปดโมงแล้วเนาะ ตลาดนัดบ้านสาวพวงเด้อพี่น้องเอ้ยก็สิประมาณนี้แหละเนาะ เสื้อผ้าหน้าแพรเนาะของอยู่ของกินก็มีหลากหลายเนาะ ถ้าสาวพวงมาตอนเช้าก็คือสีหลายกว่านี้เนาะเพราะว่าสาวพวงก็มาสวยเติบแล้วเนาะ ก็เจ้าก็ซื้อแล้วก็เมื่อนะซื้ออยู่อยู่แนวกินแล้วเจ้าก็เมื่อหมดแล้วเนาะ สาวพวงก็มาสวยเลย ส่วนหลายก็มีทั้งปลา มีทั้งกบ มีทั้งเขียดเนาะก็จะมาขายเนาะ
อีลุงตุงนั่ง
นี่ก็หมดไปเลย
พากันเห็นอย่างนี้
โอ้เมื่อแล้วบ่ทางน่ะ
เมื่อแล้ว
โอ้เมื่อแล้วเนาะ
เมื่อเราบ้านก็บัดนี้
โดยเมื่อ <laughs> เมื่อเราบ้านก่อนนะ โอ้นี่เนาะโดย สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะตลาดนัดบ้านโคก